เชลซีถูกตั้งข้อหา เจ็ดสิบสี่ กระทงจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ สมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ตั้งข้อหาเชลซีในการละเมิดกฎระเบียบถึง เจ็ดสิบสี่ กระทง ที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนนักเตะ คนกลางและการลงทุนจากบุคคลที่ สาม โดย เอฟ เอ ระบุว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นช่วงที่สโมสรอยู่ภายใต้การบริหารของอดีตเจ้าของชาวรัสเซียอย่างโรมันอับราโมวิช ข้อกล่าวหาส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างฤดูกาล สองพันสิบทับสองพันสิบหก ถึง สองพันสิบห้าทับสองพันสิบหก หากพบว่ามีความผิดจริง เชลซีอาจต้องเผชิญกับบทลงโทษที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต้ม การสั่งห้ามซื้อขายนักเตะ หรือการปรับเงินจำนวนมหาศาล การตอบสนองของสโมสรและข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง ทางเชลซีได้ออกแถลงการณ์ของตัวเอง โดยยืนยันว่าสโมสรได้ให้ความร่วมมือกับ เอฟ เอ อย่างเต็มที่ ในเรื่องที่สโมสรได้รายงานตัวเอง หลังจากที่เจ้าของคนปัจจุบันได้พบหลักฐานในช่วงการตรวจสอบเพื่อการเทคโอเวอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แถลงการณ์ของเชลซีระบุว่า สโมสรได้แสดงความโปร่งใสอย่างไม่เคยมีมาก่อนในกระบวนการนี้ รวมถึงการให้การเข้าถึงไฟล์ข้อมูลและประวัติของสโมสรอย่างครอบคลุม ทางสโมสรจะยังคงทำงานร่วมกับ เอฟ เอ เพื่อให้เรื่องนี้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้แมตต์ลอจากเทเลกราฟยังรายงานผ่าน X ว่าพรีเมียร์ลีกก็กำลังดำเนินการสอบสวนแยกต่างหากจากกรณีนี้ ซึ่งยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ